มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาวเมืองช้างไม่มีเงินบวชหลาน ตั้งจิตขอไอ้ไข่ ได้ไปเต็มๆ สิบสอง ล้านค่ะ วันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมาหลังจากการประกาศผล สลากกินแบ่งรัฐบาล ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านเลขที่ สองสองหนึ่ง อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์นะคะ เพื่อขอพบกับนางสาวขวัญตาอินทเสน อายุ สามสิบหก ปี สาวดวงเฮง ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกสี่ หมายเลข หกเก้าหนึ่งแปดหกหนึ่ง งวดที่ ยี่สิบสี่ ชุดที่ หกสิบเอ็ด และ หกสิบสอง จำนวน สอง ใบรับเงินไป สิบสอง ล้านบาทนะคะ ซึ่งได้เดินทางไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่ร้อยตำรวจโทวุฒิวัฒน์ นิราชภัย พนักงานสอบสวนสภ.กาบเชิง โดยมีญาติพี่น้องมาร่วมแสดงความยินดีเต็มบ้านเลยค่ะ นางสาวขวัญตาเผยว่าสำหรับเลขที่ถูกรางวัลตนเองได้ซื้อตามเลขทะเบียนรถของเพื่อน โดยได้ไปซื้อที่ตลาดสดในตัวอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งเป็นคุณยายที่ตาพิการข้างหนึ่ง กำลังเดินขายอยู่บริเวณตลาดหน้าสำนักงานเกษตรอำเภอปราสาท โดยหลังจากที่ซื้อก็ได้บนไว้กับไอ้ไข่ที่ตนได้บูชาไว้ที่บ้าน เนื่องจากหลานของตนจะบวชแต่ไม่มีปัจจัย จึงได้บนไว้กับไอ้ไข่บอกว่าถ้าถูกรางวัลใหญ่จะเป็นเจ้าภาพกองบุญ บวชให้หลานค่ะ ในครั้งนี้นอกจากจะถูกรางวัลที่หนึ่งถึงสองใบนะคะ ยังถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวอีกสามใบ ก่อนหน้านี้เคยถูกรางวัลจากไอ้ไข่มาแล้วสี่งวด ซึ่งตนรู้สึกดีใจมาก โดยเงินที่ได้มาจะนำมาใช้หนี้ให้กับญาติพี่น้องในครอบครัว แล้วก็เป็นเจ้าภาพกองบุญ งานบวชให้หลาน ส่วนที่เหลือนั้นจะเก็บไว้เป็นทุนในการดำเนินชีวิตต่อไปนะคะ ขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่ในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ